มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การจัดจาน มีแพะเพราะหนูทำแพนเค้กเสร็จแล้ว อุปกรณ์คือ แพนเค้ก กล้วยที่จัดแล้ว กีวีและน้ำผึ้งนะคะ เราจะมาจัดจานกัน
ค่ะ จัดทำไมคะเนี่ย จัดให้มันดูน่ากินใช่ไหม
จัด ใช่ค่ะ
แล้วเด็กๆสนุกไหมลูก
สนุก
พอเด็กๆได้ทำอันนี้ก็สนุกใช่ไหม ช่วงนี้เขารณรงค์อะไรกันคะ
รณรงค์หยุดบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เดี๋ยวนะคะ หยุดบ้านเหรอคะ
<laughs> อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
ได้ออกไปไหนบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่
ทำไม
ได้ออกมาเป็นปีแล้วค่ะ
โอ้โห ถึงขั้นเป็นปีเลยนะคะ
ก็ไม่ได้ออกมานานแล้ว
อาการหนักเลยไหมคะเนี่ย
โคม่าเลยค่ะ
<laughs> อะไรโคม่าคะ เครียด
เครียดอย่างโคม่าเลยค่ะ อาการโคม่าเลยค่ะ
เหรอ ทีนี้พอมีอะไรให้ทำสนุกไหม
สนุก
แล้วช่วยมาม่าทำความสะอาดบ้านสนุกไหม
ไม่
<laughs> เดี๋ยวเป็นสาวก็ต้องทำงานบ้านนะคะ
หนูทำแน่ๆ
แล้วอันนี้หนูเอาไปเท่าที่หนูจะกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูต้องกิน หนูจะกินตอนไหนคะ มื้อกลางวันนี้เลยเนาะ ประมาณว่ากินอันนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ ไม่ได้กินข้าวแล้ว อะไรคะ โอ้โห ไม่ต้องเอาไปแบบว่า เอาออกนิดนึงเนาะ เขาบอกว่าไม่ให้ใช้ช้อนร่วมกันใช่ไหมคะ อันนี้หนูรูดช้อนละ <laughs> ราด อย่าเพิ่งราดเยอะนะคะ เดี๋ยวมันหวานเกิน เอาเท่าที่นิดนิดพอ โอเค
มาไอ้ฝอยๆนั่นอยู่ไหนอ่ะ
ไฟฝอยนะคะ มันเปื้อนเนยค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาไปล้างไง
ใช้อันนั้นแหละค่ะ พอแล้วลูก อันนั้นเขาเอาไว้แบบทาพวกเนยละค่ะ พอละค่ะ หยอดอย่างละนิดละนิดก็พอค่ะลูก แล้วกีวีล่ะคะ จะเอาใส่ตรงไหนอ่ะ
ยังไม่ เดี๋ยวใส่
ไปเดี๋ยวเข้าไปนั่งกินข้างในนู้นเนาะ เพราะอากาศมันเริ่มเป็นไงแล้วคะ
ร้อน
ร้อนแล้ว แล้วตอนบ่ายนี้มีนัดอะไรไหมคะ
ไม่นะคะ
เนาะหนูไม่ได้นัดกับป๊าป๊าหรอ
หัดเล่นน้ำค่ะ
เราเล่นน้ำที่ไหนคะ เราลงสระใหญ่ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะเขาบอกว่ายังไงคะ
ต้องเอาสระน้ำเป่าลมมาแทนค่ะ
ใช่ เพราะเราไปเล่นรวมกับคนอื่นได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นอะไรเอ่ย
โควิด-19 ค่ะ
เพราะว่ามันจะติดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ให้ใช้ของร่วมกัน ต้องอยู่ห่างกันกี่เมตรคะ 3 ฟุต ถูกต้องไหม
2 เมตรดีกว่านะคะ
อ๋อ 2 เมตร ออกไปข้างนอกเข้ามา ล้างมือไหม
ล้าง
ต้องล้างมือใช่ไหมคะ
ครบ6ขั้นตอน
อ๋อมันมี6ขั้นตอนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องเมย์ล้างครบไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยล้าง
สรุปแล้วเสร็จยังคะเนี่ยยังไม่เอากีวีใส่เลย
เดี๋ยว
อ่า
มาทาน้ำผึ้งแล้วเอากีวีโปะหน้าพวกนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะแล้วแต่หนูเลยค่ะแล้วหนูต้องกินนะคะ ได้แล้วจะเห็นตอนจบแล้วเอาโชว์คนอื่นหน่อยซิว่ามันน่ากินไหม เออ โปะเราจะไม่เห็นแพนเค้กเราเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรแม่
ไม่เป็นไรเอาชอบแบบนี้ โอเค ไปเราจะได้ให้เข้าไปกินข้างในแล้วเนาะ ไหนโชว์หน่อยสิคะ อันนี้ตั้งชื่อมันยังคะ
กีวีสุดอร่อย
หรอ อันนี้เป็นกีวีสุดอร่อยงั้นวันนี้จบ mission ยังคะเนี่ย
mission จบแล้วค่ะเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีตอนพ่อมาค่ะ
โอ้ย ไปกินเลยดีกว่านะบ๊ายบายยังคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ